สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยฮะอยู่กับผมดิวซ่าครับ อยู่ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิครับ อยู่ที่แพลตฟอร์มของ ChatGPT เหมือนเดิมนะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับผมมาแนะนำสอนในการทำออกแบบข้อสอบพร้อมเฉลยนะครับ ทั้งอัตนัยและปรนัยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในการทำแพลตฟอร์มนะครับของ Google Form นะครับที่เอาไว้กรอกเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ผ่านคำสั่งของ เอ ไอ นะครับ ChatGPT นั่นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่แพลตฟอร์มของ ChatGPT นะครับ จะเป็นหน้านี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับฟรีนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้พิมพ์คำสั่งไว้แล้วนะครับ ใน Notepad นะครับ เราผมก็มาวางนะครับอ่ะเรามาดูคำสั่งที่ผมทำนะครับ บรรทัดแรกจงสร้างฟอร์มแบบทดสอบที่ใช้ใน Google Form นะครับ บรรทัดต่อมาแล้วก็กรอกไปเลยครับ เราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างก็โดยมีช่องกรอกชื่อนามสกุลนักเรียนตามมาตรฐานโรงเรียน เกี่ยวกับความรู้เรื่องภาวะโลกร้อนในรูปแบบปรนัย ห้า ข้อ สี่ ตัวเลือกอ่าในการนี้ผมก็จะกำหนดนะครับว่าเอากี่ข้ออันนี้ผมเอา ห้า ข้อ แต่ละข้อมีกี่ตัวเลือกก็ใส่ สี่ ตัวเลือกเข้าไปนะครับ บรรทัดต่อมานะครับ ความยากระดับปานกลางนะครับ ถ้าอยากยากมากก็จะเปลี่ยนจากปานกลางเป็นยากมาก หรือว่ายากที่สุดนะครับ ก็ได้นะครับนี่ผมยกตัวอย่างเป็นปานกลางนะครับสำหรับนักเรียนระดับชั้นมไหนครับ แล้วแต่นะครับนี่ผมยกตัวอย่างมหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เราได้คำสั่งแล้วเราก็กด enter ไปหนึ่งครั้งครับ ทีนี้รอให้ทาง ChatGPT generate คำแบบข้อแบบกรอกข้อมูลแล้วก็คำถามให้เรานะครับ ที่เราระบุไป ห้า ข้อแล้วก็ สี่ ตัวเลือกอ่ะเรามาดูครับ เห็นไหมครับ A B C D นะครับ อันนี้มันยกตัวอย่างเป็น A B C D นะครับ บางคนอาจจะเป็นกขคงก็ได้นะครับ หรือว่าอยากเอาเยอะตัวเลือกเยอะก็ ห้า ตัวเลือก หก ตัวเลือกก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมยกเป็น สี่ ตัวเลือกนะครับให้นะครับ โอเค โอเค ทีนี้เราได้ คำถามแล้ว ห้า ข้อพร้อม choice อีก สี่ ตัวเลือกอ่ะทีนี้ให้มาก๊อปข้างล่างครับ คัดลอกคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เรามาสังเกตซ้ายมือนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างล่าง ChatGPT อยู่ที่สำรวจ ChatGPT ครับ คลิกหนึ่งครั้งอ่าทีนี้ช่องค้นหาให้ค้นหาคำว่า Form Builder Plus for จี พี ที ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ คลิกหนึ่งครั้งอ่าทีนี้มาแล้วเราคลิกตรงเริ่มต้นแชทครับ ข้างล่างคลิกหนึ่งครั้ง มันจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็นของ Form Builder Plus for จี พี ที แบบนี้อ่าทีนี้คำสั่งเมื่อกี้นี้ครับ เรามาวางโดย Ctrl อ่าโดยกด Ctrl V ปั๊บ มาแล้ว ทีนี้ เรามาดูตรงนี้ครับ ให้ลบบรรทัดที่ไม่ต้องการออก แล้วสั่งคำว่า จงสร้างแบบทดสอบ เรื่อง เรื่องอะไรที่เราทำอยู่ครับ เกี่ยวกับภาวะโลกร้อน อ่ะก็มาวาง โอเค จงสร้างแบบทดสอบเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะครับ ทีนี้ข้างล่างไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราก็กด enter ไปเลยหนึ่งครั้งมาบขั้นตอนนี้นะครับ รอให้มัน generate เป็นฟอร์มให้เรานะครับ ขั้นตอนนี้มันบอกให้ลงชื่อเข้าใช้ฟอร์ม Google แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง ทีนี้เราก็มาเลือกเมลของเราที่เราต้องการให้มันฟอร์มอยู่ในเมลไหนนะครับ โอเค มันบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ บัญชีของคุณแล้วนะครับ ทีนี้มันบอกให้กดยืนยันนะครับ เราก็กดยืนยันหนึ่งครั้ง ทีนี้ช่วงนี้ครับ ช่วงให้มัน generate เป็นฟอร์มนะครับ ก็รอเวลาสักนิดนึงนะครับ ไม่นานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ รอเวลาให้มัน generate เป็นแบบฟอร์มให้เราแป๊บหนึ่งไม่นานนะครับ ในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับ มันบอกว่าคลิกเพื่อดูแบบทดสอบนี่นะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้ง มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงครับง่ายไหมครับถือว่าเป็นช่องกรอกชื่อสกุลนะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบนะครับ ติ๊กแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับห้าข้อนะครับ แล้วก็ส่งเป็นไงครับ สะดวกสบายครับ เราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์แต่ละข้อแต่ละข้อให้มันยากนะครับ เราเริ่มต้นนะครับ สร้างคำสั่งจาก Chat จี พี ที เลยนะครับ พอเราได้คำสั่งนะพอเราได้คำถามแล้วนะครับ เราก็เข้ามาใน ฟอร์มของ Builder นะครับที่ผมบอกนะครับ for จี พี ที นะครับพอเราได้แล้วปุ๊บแล้วก็พิมพ์คำสั่งแล้วก็ enter มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีลิงก์ให้เรากดเพื่อมาทำแบบทดสอบใน Google Form ได้เลยนะครับง่ายไหมครับสะดวกไหมครับรวดเร็วด้วยครับทันใจด้วยนะครับจาก ChatGPT X Google Form นี่ครับเราก็เอามาทำในแบบทดสอบก็ได้นะครับแบบลงทะเบียนก็ได้นะครับแบบแบบสำรวจแบบสอบถามนะครับเพื่องานวิจัยหรือว่างานอื่นๆได้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอลาเป็นเท่านี้นะครับส่วน อี พี หน้านะครับผมจะมาแนะนำการทำ ChatGPT เรื่องอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับอยู่ที่เว็บไซต์นะครับสำนักส่งเสริมวิชาการและจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ